สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าและแม่มารีผ้าไทยทุกท่านนะคะ วันนี้ค่ะนุ่มขออนุญาตนำเสนอค่ะ รุ่น Limited Edition นะคะ รุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ เสื้อลายตะขอนะคะ ตัวนี้จะเป็นงานแท้นะคะ งานทอมือแท้เลยนะคะ ย้อมครามนะคะ ผ้าย้อมครามนะคะ ผ้าย้อมครามกลิ่นครามหอมๆยั่วๆเลยจ้านี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ที่สำคัญคืออะไร เราตัดเป็นทรงซาฟารีนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่จ้ะซาฟารีทำไมต้องซาฟารีซาฟารีคือถ้าคนที่ได้เคยใส่เนาะนี่ค่ะ จะมีการตัดเย็บถึง 1 2 3 4 5 6 ถึง 6 ชิ้นด้วยกันนะคะ มาประกอบนะคะ มาประกอบเป็นเสื้อนะคะ ใส่แล้วสบายค่ะ ใส่สบายเข้าสรีระค่ะนี่ค่ะพี่ๆจ๋าซื้อให้คุณพ่อนะคะ คุณปู่คุณตานะคะ คุณลุง คุณอา คุณน้านะคะ ซื้อใส่ซื้อฝากซื้อให้ได้เลยจ้านี่ค่ะ ปกตินะคะ ปกติราคานะคะ 2,590 บาทค่ะ ปกติราคา 2,590 บาทค่ะ แต่อันนี้นะคะลูกค้านะคะ กดติดตามนะคะ กดติดตามช่อง YouTube ของร้านแม่มาริผ้าไทยของเรานะคะ เราลดให้พิเศษเลยค่ะ เหลือนะคะ 1,990 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะพี่ๆคะ1,990 บาทนะจ๊ะ จัดส่งฟรีบริการเก็บเงินปลายทางจ้า นี่ค่ะ จะมีอกนะคะ 42 44 46 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะทักเข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังนะคะจะเป็นแบบว่า หางปลาสวยๆเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ ขออนุญาตถ่ายด้านหลังนะคะ พี่ๆจ๋านี่จ้ะตัวนี้ค่ะ ผ้าย้อมครามนะคะ ผ้าย้อมครามธรรมชาตินะคะ ทอมือนะคะดูค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเส้นใหญ่นะคะ ใส่สบายไม่ร้อนนะคะ สวมใส่ได้สบายสวมใส่ได้ทั้งวันเลยนะคะ ออกงานกลางแจ้ง outdoor นี่สบายเลยนะคะ พี่ๆจ๋านี่ค่ะ ระบายอากาศดีนะคะนี่ค่ะ ที่ว่าแหวกหางปลาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ การตัดเย็บนะคะพรีเมียมนะคะ ช่างเรานะคะจะเป็นช่างหน้าร้านที่รับตัดนะคะ รับตัดชุดแต่งงานนะคะ รับตัดชุดผ้าไหมนะคะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ ราคาพิเศษนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจมีผ้ามาให้ทางร้านเราตัดได้นะคะนี่ค่ะนี่ค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ รบกวน add ไลน์นะคะ MALI 0416 นะคะ รบกวนคุณลูกค้านะคะ add ไลน์มาได้ที่ MALI 0416 นะคะนี่ค่ะ แล้วก็แจ้งมาได้เลยนะคะ ว่าใส่อกเท่าไหร่นะคะ รุ่นนี้จะอยู่ที่อก 46 นะคะพี่จ๋านี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะยังไงก็ฝาก กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกโปรโมชั่นพิเศษและสินค้าใหม่ๆจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ ขอบพระคุณการติดตามและขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ